สวัสดีค่ะ วันนี้เข้ามาในตลาดเวลา สองทุ่มสี่สิบหกนาทีนะคะ โอ้โห กราฟกลับมาเป็นกราฟปกติแล้วนะ เมื่อวานแอบเป็น โอ ที ซี นะคะ กดยังไงก็กดเข้าออเดอร์ไม่ได้นะคะ เลยไม่ได้ เลยไม่ได้อัดคลิปเลยนะคะ เพราะคลิปหนึ่งชั่วโมงที่อัดไปอ่ะ เป็น เป็นคลิปที่กดเข้าออเดอร์ไม่ได้เลยนะคะ พอ refresh หน้า reload หน้าใหม่ อ้าว กลายเป็น โอ ที ซี ซะแล้ว นะคะ วันนี้ก็เลยตั้งใจจะมาอัดคลิปให้ดูกันนะคะ โอ้โห ดูตลาดแปลกๆนะคะ โดจิเยอะมาก โอ้โห รู้สึกว่า โอเค Binary อ๋อ Binary เก้าสิบเอ็ด Digital ก็ เก้าสิบเอ็ด นะคะ โอเค เราไปที่ Binary นะคะ เพราะว่า ตัว Binary เนี่ย ถ้าหากเสมอนะ เราจะ ไม่เสียเงินนะคะ เสมอเราจะไม่เสียเงิน ปิมต้องมาปรับ ตรงนี้ใหม่อีกแล้วนะคะ โอเค โอ้ อ๋อ ห้านาห้า ห้าวิ มา เรามาดูกันนะ วันนี้เราจะกดเข้าออเดอร์ได้ไหมนะคะ โอ้ เขาลงมาที่แนวรับนี้นะคะ แนวรับนี้นะ อ๋อ แนวรับนี้เป็นโซนของแนวต้านนี้นะคะ คือเขาลงมาทะลุแนวนะคะ โดนลงมาทะลุแนว แนวนี้ได้นะคะ แนวรับนี้ได้ทะลุลงมาแล้วก็ confirm แนวนะคะ แล้วก็ลงต่อนะ โอเค เยี่ยมนะคะ สวยนะคะ แนวนี้นะ เดี๋ยวปิมตีเนื้อตีไส้ไว้นะคะ เป็นแนวที่แข็งแรงนะคะ เป็นแนวที่แข็งแรง แนวซ้อนอยู่ตรงไหน แนวซ้อนอยู่ด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นแนวซ้อนนะ ซึ่งเป็นแนวต้าน ทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะคะ อ่า ลืมปรับนะคะ เราจะเทรดที่ สิบห้า เหรียญนะวันนี้ อ่าฮะ แล้วก็มีแนวนี้นะคะ แนวนี้ของเส้นกริดนี้นะ เป็นแนวที่มีแรงซื้อเข้ามาในตลาดนะคะ แล้วก็เป็นแนวรับด้วยนะ ปรับนิดนึง แนวนี้นะคะ โอเค แล้วก็แนวนี้นะคะ เป็นแนวปลายไส้เหล่านี้นะคะ เก็บหมดนะคะ เก็บหมด อือหือ อยากให้เขาลงมาลึกๆเหมือนแท่งนี้นะคะ แท่งนี้ลงมาสวยมากเลยนะ แต่น่าจะไม่ลงมาแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเจอแนวรับนี้นะ แนวรับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แท่งนี้เนี่ย ไม่สามารถลงมาได้นะคะ สี่แท่งนี้ไม่สามารถลงมาได้ มีโอกาสที่จะขึ้นได้นะคะ มีโอกาสที่จะขึ้นได้ แล้วก็แนวที่จะดีดเขาอยู่ไกลพอสมควรนะคะ แนวนี้เลยนะคะ ปลายไส้นี้นะ ที่จะดีดเขาลงคือปลายไส้เขียวนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ตีเนื้อแดงโดจินี้นะคะไว้นะคะ เป็นแนวที่จะดีดกราฟลงได้ ถ้าเขาอยู่นิ่งๆแบบนี้ขอดูห้าวิหน่อยค่ะ สภาพเป็นยังไง มองแล้วน่าจะขึ้นเขียวได้นะคะ โอ้โห โอ้ โดน เอส เอ ห้า ดีดลงนะ เอาแล้วค่ะ มาโซนแนวนี้แล้วนะคะ โอ้ แก๊ปกระโดดลงมาเลยเหรอคะเนี่ย ลงมาโซนปลายไส้นี้เลยนะคะ น่าซื้อขึ้นนะ อ้าว ขึ้นไปแล้วเหรอคะ อย่าเพิ่งสิคะคุณ ลงมาก่อน ลงมาก่อน อย่าเพิ่งขึ้นไป แนวนี้ดีดเขาขึ้นนะคะ แนวนี้ดีดเขาขึ้นตอนนี้นะคะ แก๊ปกระโดดลงมาไกลมากเลย เสียดายนะ เราเปิดเข้ามาเขาก็วิ่งขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้เขาทะลุลงมาแล้ว แนวนี้จะกลายเป็นแนวต้านเขาทันทีนะคะ แนวที่เคยเป็นแนวรับที่รับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แท่งนี้ได้นะ มีโอกาสดิดเขาลงได้นะคะ อ่า ดูก่อนนะคะ ดูก่อนนะ เขาอาจจะมีแรงซื้อเข้าก็ได้นะคะ เพราะว่าเข้ามาที่แนวนี้นะคะ แนวรับนี้นะโอเค ปล่อยเลยนะคะ ไป ไปดูคู่เงินอื่นกันค่ะ ยู ซี โอ้โห เขียวสวยนะคะ เขียวสวยมากเลย เสียดายเปิด โอ้โห แก๊ปกระโดดขึ้นไปอะไรคะน่ะ ลงมาค่ะ ลงมานี่ค่ะ ลงมาล่างเลยค่ะ ล่างอีกค่ะ ล่างอีกนะคะ อยากให้เข้ามาล่างโซนที่เขาเคยมาเลยค่ะ พิมพ์ถึงกล้าซื้อขึ้นนะคะ ลงมาลึกๆค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว แนวต้านอยู่ไกลอยู่นะคะ นี่เลย มี มีระยะให้เขาวิ่งอยู่นะ กรอบเขาวิ่ง ถ้าเขาพักตัวตรงโซนนี้ก็คงเป็นไซด์เวย์นะคะ ขึ้นไปนะ โอเค น่าสนนะคะ แนวนี้น่าสนนะ แนวนี้น่าสน นะ เล็งไว้เลยนะคะ น่าสนมาก ตีแนวนี้ด้วยด้วยนะคะ เป็นแนวเนื้อนี้นะคะ เนื้อนี้ เมื่อกี้ อันนี้คือแนวโดจิเนาะ ว้าว ลงมาอะไรคะเนี่ย โดนดีดขึ้นนะคะ เพราะเขาโซนนี้เป็นแนวรับแล้วค่ะ แนวรับแล้วเคยส่งเขียวขึ้นนะคะ อ่า ค่อยๆดูไปนะคะ ค่อยๆดูไป ไม่ต้องรีบนะคะ ปิดเหนือแนวนะคะ ลงมาอีกรอบนี้สวนขึ้นได้นะคะ จะลงมาไหมคะคุณ ตอนนี้สู้กับ S เอส เอ ห้า อยู่นะ เมื่อกี้ โอ้ ไม่ลงแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ สำหรับ ยู ซี ไปแล้วจะมาเจอแนวไหนเอ่ย พิมพ์ตีแนวนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะคะ เป็นแนวย่อยนะคะ แนวย่อย นะคะ แล้วก็ตีปลายไส้ของแนวต้านไว้นะคะ แนวนี้นะ แนวนี้เคยต้านราคาไว้ได้นะคะ เคยต้านโซนนี้ไว้ได้ นะคะ ตีเนื้อนะคะ โอเค ตีเนื้อตีไส้นะคะ ไว้นะ โอ้โห โดนดีด ดีดจากแนวต้านนะคะ แนวต้านด้านบนมีแรงขายนะ ปลายเป็น เป็นแรงที่ปลายไส้นี้พอดีเลยนะคะ โอ้โห อันนี้เป็นแนวรับนะคะ แนวรับที่เคยส่งเขาขึ้นนะคะ แล้วทิ้งไส้นะ นี่เป็นอีกกรอบราคาหนึ่งนะคะ ลงมาลึกๆมีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะ อู้ สิบห้าเหรียญนะ โอเค โอเค ปิมซื้อขึ้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะ ว่าจะชนะไหมนะ เพราะว่าไม้นี้น่ากลัวเหมือนกันนะ โอ้มีแก๊ปกระโดดลงมาน่ากลัวนะคะ ไป ขึ้นค่ะคุณ มีโอกาสแพ้ได้นะคะ เพราะว่าแท่งแข็งแรงมากนะคะ แท่งแข็งแรงมาก โอ้ เยี่ยมค่ะ แต่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ เขาแก๊ปกระโดดทั้งขึ้นทั้งลงนะ ออเดอร์นี้ไม่รู้จะยังไงนะคะ ไปค่ะ เยี่ยม เยี่ยม อ้าว อย่างนี้ หวานค่ะ หวาน โอ้โห หวานค่ะ หวานมากค่ะ เยี่ยมค่ะ สวยงามค่ะ ออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่สวยที่สุดในโลกเลยนะ <laughs> คือเขามาที่แนวรับนี้นะคะ ปิมซื้อที่แนวรับนี้นะ เขาส่งเขียวขึ้นสวยงามมากนะคะ ออเดอร์นี้ เดี๋ยวปิมให้ดูหนึ่งวินะ อ่า สิบห้า ห้านา อ่า หนึ่งนาทีนะคะ ดูค่ะ เห็นไหมคะ เข้ามาที่แนวรับนี้นะคะ เป็นแนวรับของปลายไส้นี้ที่เคยส่งขึ้นนะคะ ส่งขึ้นทิ้งแต่ไส้นะ โซนนี้นะ ซึ่งเป็นโซนของแท่งนี้นะคะ แท่งเขียวแข็งแรงกับแท่งแดงแข็งแรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นแนวที่เป็นแนวรับที่แข็งแรงนะ พอเป็นแนวรับที่แข็งแรง ยืนยันอีกนะคะ ที่เป็นแนวรับที่แข็งที่แข็งแรง เขาก็เป็นแนวต้านที่แข็งแรงด้วย สองแท่งนี้มาแตะแล้วก็ถีบลง มาแตะแล้วก็ถีบลงนะคะ ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็โดนถีบลงตรงนี้ แล้วก็โดนเทลง ส่งสามแท่งนี้ ตรงนี้แข็งแรงค่ะ ดังนั้นเมื่อกราฟวิ่งลงมาจากด้านบนนะคะ มาโซนที่มีแรงซื้อนะคะ มาโซนที่เป็นแนวรับนะคะ ย่อมมีแรงซื้ออยู่ ดังนั้นปิมถึงเข้าออเดอร์ไปนะคะ ออเดอร์นี้สวยมากนะคะ ในรอบ สามพัน ปีนะคะ จะชนะแบบสวยๆ แบบ win-win น่ะนะคะ ฟินมากนะคะ เดี๋ยว capture ไว้ส่งอาจารย์ก่อนนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ สองไม้ติดหยุดนะคะ สองไม้ติดหยุดนะคะ ไม่มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะคะ เราทำตามวินัยได้ เราก็ กำไรก็จะมานะคะ ข้างบนมีแนวต้าน เป็นแนวต้านนะ เดี๋ยวปิมตีแนวต้านนี้ไว้นะคะ ปิมตีแนวต้านนี้ไว้ แนวต้านนี้มีเส้นกริดด้วยนะคะ เห็นเส้นกริดเนาะ เห็นไหม เส้นกริดเป็นเส้นตารางนะคะ เหมือนเส้นแผนที่โลกก็จะเป็นมีเส้นศูนย์สูตรอะไรพวกนี้นะคะ เส้นกริดที่แนวต้านจะมีแรงขายนะ เคยส่งแดงลงนะคะ แต่ก็มีแนวซ้อนนะ นี่คือแนวซ้อนที่จะที่ถีบเขาลงอยู่ตอนนี้นะคะ โซนนี้นะ เป็นแนวซ้อน เป็นโซนปลายไส้เขียวนี้ด้วยนะคะ ส่งเขาลงนะคะ อ่า เขามาจุดที่ เขามาจุดที่เป็นแนวรับนะคะ แนวรับที่มีแรงซื้อนะ แนวรับนี้เป็นโซนแนวต้านนี้พอดีเลยนะคะ มาค่ะ ลงมาค่ะ น้อง ลงมานะคะ ปลายไส้เขียวเลยนะคะ ถึงกล้าซื้อขึ้นนะ ลงมานิดเดียวไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าเขามีโอกาสโดนแนวซ้อนด้านบนตบลง แล้วสุดท้ายเราจะแพ้นะคะ ปล่อยก่อนนะคะ ปล่อยก่อน โดนเทลงนะ โดนเทลงจากปลายไส้เหล่านี้นะคะ แนวเหล่านี้เลยนะคะ เป็นแนวรับ เอ่อ แนวต้านนะคะ แนวต้านมีแรงขายนะ โอเค อ่าฮะ ปิมตีแนวนี้ แนวเนื้อของโดจินี้นะคะ แล้วก็แนวเนื้อของแท่งนี้นะคะ แล้วก็แนวเนื้อนะคะของโซนเหล่านี้เลยต้านราคาไว้เยอะมากนะคะ กรอบเล็กๆนี้นะ ไซด์เวย์ตั้งนานนะคะ มีแรงนะ ตรงนี้มีแรงนะคะ ปล่อยก่อนนะคะ ตอนนี้เราเปิดแค่สองคู่เองนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดคู่อื่นบ้าง ถ้าตลาดดีเราอาจจะจบที่สามไม้ติด แต่ถ้าตลาดไม่ดีเราก็ปิดกราฟนะคะ หืม อืม ซื้อขึ้นไม่ได้นะคะ แม้ว่าเขาจะเบรกแนวขึ้นไปแล้วก็ตาม เหมือนจะเบรกแนวได้ก็ตามนะคะ แต่เสี่ยงนะ ไม่ซื้อนะคะ เพราะแนวซ้อนค่ะ แนวซ้อนรอดีดลงค่ะ แนวซ้อนรอดีดเขาลงนะคะ เป็นแนวซ้อนนี้นะ นี่เขาวิ่งมาหาแนวนี้นะคะ เห็นเส้นปะไหม เส้นปะคือการวิ่งของของแท่งเทียนนะคะ เขาก็จะโดนแนวพวกนี้ถีบลงค่ะ เขาก็จะวิ่งลังเลอยู่แถวนี้สักพักหนึ่งนะคะ สักพักหนึ่ง ปล่อยเขาก่อน อืม เขาพ้นแนวนี้แล้วนะคะ เขาพ้นแนวนี้แหละ แต่ข้างบนมีแนวซ้อนนะคะ บิมไม่กล้าซื้อขึ้นนะคะ ข้างบนมีแนวซ้อนค่ะ บิมปล่อยเลยค่ะ อ้าว ลงมาอีกแล้วเหรอคะคุณ เราชนะแท่งนี้ไปนะคะ อื้อหือ แท่งนี้เราสวยมากเลย อ่า ปล่อยก่อนค่ะ เขายังจะชนกับกำแพงโซนนี้นะคะ เป็นแนวต้านโซนนี้นะ แนวต้านที่แข็งแรงนะคะ มีแรงขายนะ ที่ถีบเขาลงได้นะคะ แปลไม่ออกค่ะ ร้องไปนี่แหละค่ะ <laughs> ชอบฟังเพลงนะคะ โอ้โห พยายามขึ้นมากเลยค่ะ ปลายไส้นี้นะคะ เป็นแนวต้านเขานะ เหมือนเขาจะทะลุได้เลยนะคะเนี่ย พยายามส่งขึ้นมากเลย อ่า โดนปลายไส้ถีบลง นี่คือความสามารถของแนวต้านนะคะ ลงมาลึกๆมีโอกาสสวนซื้อขึ้นได้นะคะ ชูชูยจะ爱我苦苦吵的夜口，也是可胸口 ตีเนื้อนี้นะคะ พยายามขึ้นมากเลยค่ะ ปล่อยก่อนนะ อี ยู เป็นไงบ้างอ่ะ อี ยู ก็จะไปจะขึ้นไปแล้วเหมือนกันนะคะ อี ยู นี้ยังโดนแนวซ้อนถีบอยู่นะคะ เนี่ย ส่งแดงมาแล้วค่ะ โอเค มา รอเลย รอเลย ไปคู่อื่นหน่อย เอ ซี ค่ะ เอ ซี เหรอคะ อืม เขาจะ น่าจะวิ่งเป็นกรอบไซด์เวย์ แนวบนรอถีบเขาลงนะคะ แนวต้านตีแล้วนะคะ เหลือแนวรับนะ แนวรับปินจะตีแนวรับนี้ไว้ก่อนนะคะโดจินี้สวยมากเลยอะ อยากให้เขาลงมาลึกๆค่ะ ถึงกล้าซื้อขึ้นนะ โอ้โห ลงมาลึกสมควรเลยค่ะเนี่ย โอ้โห ลงมาลึกเกินไปค่ะ กลัว <laughs> ลงมาไม่มีรีเจ็คเลยค่ะ บิมเลยกลัว แล้วเขายังลงมาไม่ถึงโซนของเส้นกิจนะ ตอนที่ราคาเวลาใกล้หมดนะ ยังไม่ถึงโซนเส้นกิจ บิมเลยกลัวเขาลงมาไม่ถึงเส้นกิจนะคะ เส้นกิจที่แนวรับเนี่ยมีแรงซื้อนะคะ ที่ส่งเขาขึ้นตรงนี้นะ นะคะ แต่สวยนะ ออเดอร์นี้สวยมากเลยค่ะ อืม ยู ซี นี้ทำน่ารักนะคะ ยู ซี วันนี้น่ารักมากเลยค่ะ โอ้ โดนถีบขึ้นที่เส้นกิจพอดีเลยนะคะ เส้นกิจนี้เป็นเส้นกริดที่มีแรงเข้านะคะ มี significant นะคะ เนื่องจากเคยถีบกราฟลงแล้วก็เคยส่งกราฟขึ้นนะคะ ปล่อยก่อนค่ะ ลงมาลึกๆมีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะ แต่ต้องลึกนะคะ น้ำเงินนี้เลยนะ ไม่ลงมาไม่ซื้อค่ะ เลย อืมฮึ ข้างบนมีแนวต้านนะคะ รอถีบเขาลงอยู่ แนวนี้นะคะ ที่เคยถีบเขียวนี้ลงนะ แต่เขาก็พยายามขึ้นนะคะ เขียวแบบพยายามไต่ขึ้นไป ไปแล้วหนึ่งไม้นะคะ เดี๋ยวเราหาโอกาสเทรดไม้ที่สองกัน อืม แนวซ้อนเขาค่ะ น่ากลัว แต่ปิดเหนือแนวนะ อ้าว แปดนาที แปดนาทีปิดเลยค่ะ จี เจ อ่า ลงมาอีกแล้วค่ะ แต่ต้องลงมาลึกๆค่ะ ลงไม่ลึกไม่กล้าซื้อ ต้องปลายไส้เดิมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องเป็นปลายไส้โดจินี้เลยค่ะ ปิมถึงกล้าซื้อขึ้นนะคะ อ่ะ โอ้โห เข้าออเดอร์ไปแล้วนะคะ รอดไหมไม่รู้นะคะ ออเดอร์นี้ เพราะว่าส่งแดงลงมาน่ากลัวมากค่ะ ดูแดง แดงพวกนี้ส่งมาน่ากลัวจริงๆค่ะ เอาไปค่ะน้อง อย่าเพิ่งลงมาค่ะ แดงน่ากลัวนะคะ แดงที่ส่งปิมลงมาเนี่ย น่ากลัวค่ะ ปิมกดขั้นออเดอร์ แล้วก็เขาส่งลงมาอีกต่อหนึ่งนะคะ โดน เอส เอ ห้า ดีดลงนะตอนนี้ สิบสี่วิค่ะ ขึ้นไปก่อนค่ะน้อง โดนเส้นกิจนะคะ โดนเส้นกิจนี้นะ ถีบลงนะคะ โอ้ my god ขึ้นไปค่ะ โอ้ แพ้แน่เลยค่ะ โอ้โห โอ้โห เยี่ยมค่ะ มาแบบดวงๆล้วนๆนะคะ เมื่อกี้นะ เมื่อกี้นะคะ โดนเส้นไหนนะ ที่ถีบลง โดนเส้นไหนคะ โดนเส้นกิจนี้นะคะ แดง เนี่ยค่ะ แดงนี้นะคะ แดงนี้ที่เราว่าเขาจะขึ้นสวยๆเนี่ย เขาโดนเส้นกิจนี้ เดี๋ยวปิมขอดูอีกทีนึงก่อน กลัวปิมตาลายนะคะ นี่นะคะ เส้นกิจนี้นะ ที่ถีบแดงลงเมื่อกี้ เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นเหมือนที่พิมเห็นไหมคะ ภาพชัดมากเลยนะคะ กรณีที่เราอยากรู้ว่าเส้นกิจมีแรงไม่มีแรงเนี่ย ตอนแรกเขาขึ้นเนาะ เขาส่ง เขาส่งเราที่ปลายไส้นี้แล้วเขาก็ขึ้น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 นะคะ นึกว่าเขาจะขึ้นได้นะ ขึ้นไม่ได้ โดนเส้นกิจเทลงมา ไปไหนแหละ นี่ค่ะ เส้นขาวเนี้ยค่ะ เส้นกิจเนี้ย เส้นกิจเนี้ยที่เทลงมา เท เทแดงยาวนี้ลงมาเนี่ยนะคะ แล้วสุดท้ายก็โดนดีดขึ้นจากปลายไส้เดิม ปลายไส้นี้นะคะ ดีดเขียวขึ้นโชคดีไปนะคะ ชนะสองไม้ติดแล้วนะตอนนี้ จบที่เท่าไหร่คะ แปดสิบสองเหรียญนะคะ โอเคที่แปดสิบสองเหรียญ โอ้โห ลงมาลึกค่ะ ลงมาลึกมากเลย ลงมาอีกน้อง ลงมาอีก โอ้ ไม่ลงมาอีกแล้วเหรอ ลงมาอีกดิ ลงมาก่อน ซื้อไม่ทัน โอเค ซื้อไปแล้วนะคะ รอดไหมไม่รู้ โอ้โห แดงลงมาน่ากลัวมากเลยค่ะ จะไปไหนคะคุณ <laughs> โอ้ แดงนี้ มีโอกาสแพ้นะคะ เพราะว่าเป็นแดงที่แข็งแรงมากค่ะ แดงนี้แข็งแรงมากจริง แข็งแรงมากแล้วก็ความชันเขาเป็น สี่สิบห้า องศาด้วย ขึ้นได้ไหม ไปค่ะ สิบสามวิค่ะ ขึ้นก่อนค่ะน้อง ขึ้นก่อน โอ้โห โดนเทลงนะคะ น่าจะแพ้นะคะไม้นี้ เสียใจนะคะ เสียใจ หกวิค่ะ แพ้ค่ะ เฮ้ย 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 สามไม้ติดแบบรัวๆค่ะ โชคดีค่ะ นี่คือความสามารถของแนวรับนะคะ เมื่อกี้เขา ลงมาลึกมากนะคะ ลงมาลึกมากนะคะ วิ่งจากตรงนี้นะ ลงมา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 นะคะ แล้วโซนนี้เป็นแนวรับนะคะ แนวรับที่ปิมตีดักไว้รออยู่แล้ว ลงมาจนถึงน้ำเงินนะคะ ตกใจเลยนะว่าเขาลงมาได้ไงนะคะ แล้วเขาก็ลงมาได้อีกนะคะ สุดท้ายนะก็โดนโซนของแนวรับพวกนี้นะคะ ปลายไส้เขียวนี้ ปลายไส้เขียวนี้ มีแรงซื้อนะคะ เข้ามาในตลาดดีดเขาขึ้นนะ ชนะไปนะคะ วิสุดท้าย นะคะ โอเค สามไม้ติดหยุดนะคะ วันนี้เราเก็บกำไรไปที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ อยู่ที่ เก้าสิบหก เหรียญนะ โอเค ใช้เวลา สิบเก้า นาทีนะคะ สิบเก้า นาทีในการเทรดนะคะ ของวันนี้นะ ยังไม่เก็บภาพฝากอาจารย์อีกนะคะ เดี๋ยวนะ พิมพ์หาก่อน โอเค สามไม้ติดนะคะ วันนี้ แดงลงมาซะน่ากลัวเลยนะคะ ส่งแดงลงมาน่ากลัวเลย โอเค วันนี้จบงานเท่านี้นะคะ จบงานเท่านี้นะ ทะลุไปแล้วนะคะ ทะลุแนวไปแล้ว สวยงามมากนะ แนวที่เป็นแนวแข็งแรงของเราแนวนี้นะ แนวขาวที่พิมพ์ตีไว้คือแนวแข็งแรงนะคะ ส่งเขียวนี้ขึ้นสวยเลยนะคะ สู่ยอดเขาเลยนะคะ เอเวอเรสต์นะคะ อืม นี่ก็สวยนะคะ อี เจ เนี่ย ว้าว เอ ซี ก็สวยนะคะ มาที่แนวรับที่สวยมากและมีเส้นกริดด้วยนะคะ แนวรับนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว ความโลภจะครอบงำหรือไม่คะ ต้องลงมาปลายไส้นี้ ปิมจะกดขึ้นนะ เอาค่ะ ไม่ลงมาแล้วค่ะ จอร์จ เจอเส้นกริดนี้ดีดขึ้นแล้วนะคะ เห็นเส้นกริดไหมคะ เห็นเส้นกริดไหม เส้นกริดนี้นะคะ เส้นกริดนะ อันนี้พาดูเฉยๆนะคะ <laughs> ปิมพาดูเฉยๆนะ ปิมไม่เทรดแล้วนะคะ เพราะว่า top form ของวันนี้แล้วนะคะ พอดีว่า ยี่สิบเอ็ด นาทีเองนะคะ ก็เลยนั่งวิเคราะห์กราฟให้ดูคร่าวๆนะ เขาลงมาโซนแนวรับนะคะ แต่ปิมอยากให้เขาลงมาถึงปลายไส้เดิมที่เขาเคยลงมาและมีแรงซื้อเข้าดีดขึ้นนะคะ ถึงจะจบเขียวที่สวยนะ ไม่งั้นจะโดนแนวต้านเนี่ย แนวต้านด้านบนสีน้ำเงินเนี่ยดีดลงนะคะ อันนี้โดนดีดลงนะคะ เห็นไหมถ้าเราไม่ได้ราคาดีอ่ะ เราอาจแพ้ได้นะคะ ไหม อาจแพ้ได้นะคะ ถ้าเขาลงมาปิดใต้ เส้นนี้พอดีเนี่ย เนี่ยแพ้เสี่ยงได้ค่ะ เสี่ยงได้เนี่ย ถ้าได้ราคาแค่เนี้ย เสี่ยงมาก มา ลงมาเลยค่ะ ปลายไส้นี้เลยค่ะ อ่า ไม่ลงมาแล้วค่ะ เยี่ยมค่ะ ไปค่ะ โอ้ ส่งสวยนะคะ ส่งสวย ส่งเส้นกิจด้วย มาโซนแนวรับก็ต้องโดนเดียดอย่างนี้แหละค่ะ คุณไม่รู้หรอคะว่าแนวรับเนี่ยมีแรงซื้อคุณ ส่งสวยแต่แนวซ้อนรอดักคุณรอถีบคุณลงเพียบเลยค่ะ ข้างบนเนี้ยแนวซ้อนค่ะ แนวซ้อน แนวซ้อนปลายไส้อาจไม่เท่าไหร่นะคะ แนวซ้อนเนื้อนี่ค่ะ แนวซ้อนเนื้อเนี่ย ตีขาวไว้ให้ดู รับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซนเนี้ยรับไว้นะคะ รับเขาไว้ ส่งไปแล้วค่ะ ส่งไปแล้วแนวรับ แต่โดนแนวซ้อนนี้ดีดนะช่วงเมื่อกี้นะคะ โอเคนะคะ จบงานเท่านี้นะ เวลาการเทรดน้อยก็จริงนะคะ ก็เราจะได้โหลดคลิปแป๊บเดียวนะคะ เห็นไหมคะ โดนแนวซ้อนดีดลง นี่คือความสามารถของแนวซ้อนที่ปิมบอกไว้นะคะ นึกว่าจะขึ้นสวยๆเหรอคะ ไม่ค่ะ คุณเจอแนวซ้อนนี้ดีดลงได้ เพราะว่าเขากลายเป็นแนวต้านแล้วนะคะ จากเดิมเขาเป็นแนวรับนะ เมื่อกราฟวิ่งผ่านมาแล้วเขาถือว่าเป็นแนวต้านนะคะ ลงมาลึกๆมีโอกาสซื้อได้นะ ปลายไส้นี้เลยค่ะ เส้นกิจเฉยๆไม่เอาค่ะ ลงมานี่เลยค่ะ ถึงกล้าซื้อขึ้นนะคะ โอ้โห มา มาเลยเวลากดแล้วนะคะ คอยดูนะ คอยดูนะ เขาจะมาแนวรับนี้แล้วเขาจะโดนดีดขึ้นไหม อ่ะ เดี๋ยวลองดูค่ะ เราลองเข้าเรื่องในใจนะคะ แนวนี้เป็นแนว mother bar นี้นะ แท่งแดงเนี้ยลงมาอย่างแข็งแรงเลยนะคะ มาหยุดจึ๊กตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันต้องมีแรงซื้อสักอย่าง แนวต้านอะไรสักอย่างหยุดเขาไว้นะคะ อืม นั่นไง ดีดแล้ว โอ้โห แก๊ปกระโดดลงมา แก๊ปกระโดดลงมา ต้องน้ำเงินนี้เลยค่ะ น้ำเงินนี้เป็นเข้าของแรงนี้นะคะ แรงซื้อที่ปลายไส้นี้นะ ปิมก็เลยเล็งไว้อยู่ ถ้าเขาลงมามีโอกาสซื้อขึ้นได้ แต่ดูท่าทีไม่ลงแล้วค่ะ โดนแนวปลายไส้นี้ดีดขึ้นก่อนนะคะ โอ้ น่าขึ้นได้นะคะ น่าขึ้นได้ ทะลุไปแล้ว ปล่อยเลย ว้าว ลงมาแนวรับอีกแล้วนะคะ จอร์ด ลงมาโซนแนวรับของอีชั้นอีกแล้ว ยี่สิบสี่ นาทีสามไม้นะ สามไม้ติดนะ เก้าสิบหก เหรียญนะคะ จากเดือนมิถุนาเอ้ย กรกฎาสิงหากันยา กันยายน สอง กันยายนนะคะ ที่ สิบ เหรียญนะคะ เทรดอย่างระมัดระวังนะคะ อย่าเอาเงินไปทิ้งไปขว้างนะคะ เราดูแลรักษาเงินเงินก็จะอยู่กับเรานะคะ เงินมันชอบคนที่มีวินัยนะ เงินตลาดก็เหมือนกันนะคะ ตลาดจะจ่ายเงินให้คนที่มีวินัยเท่านั้นนะคะ จะไม่จ่ายเงินให้คนโลภนะคะ จะไม่จ่ายเงินให้คนโลภนะ อันนี้คุณลงมาเปิดอะไรอยู่ข้างล่างนี้คะเนี่ยคุณ เฮ้ ลงมาไม่เป็นท่าเลย กระโดดข้ามไปข้ามมาเหมือนกระโดดยางเลยนะคะเนี่ย มาแนวรับนี้สวนขึ้นได้นะ ว้าว น่าจะ น่าจะขึ้นแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวขึ้นค่ะ ขึ้นไหม โอ้โห ลงมา แนวรับนี้ แนวรับนี้ แนวรับเส้นกิจนี้ เรียบร้อย ดีดขึ้นเรียบร้อย เขา เขา เขาไม่มาแนวรับนี้ตอน สามสิบ วิที่เรากดได้ไงคะ ปิมเลย ถ้าแบบนี้เราก็ไม่กดนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาถึงจุดที่มีแรงซื้อเข้าหรือเปล่านะคะ ปรากฏว่าแท่งนี้มาถึงจุดที่มีแรงซื้อเข้านะคะ ซึ่งเป็นแนวต้านนะคะ กลายเป็นแนวรับ แนวรับมีแรงซื้อนะ อันนี้คือกฎของเขาเลยนะคะ นี่เป็นอีกแนวหนึ่งนะ ที่เคยต้านราคาไว้ได้ เป็นแนวต้านที่แข็งแรงก็ย่อมเป็นแนวรับที่แข็งแรงเช่นเดียวกันนะ ลงมาลึกๆเลยนะคะ ลงมาลึกๆมีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะ จะหยุดตั้งนานแล้วนะคะ ไม่หยุดสักทีนะคะ มัวแต่มองนะคะ มัวแต่นำมองแท่งเทียนนะคะ <laughs> ยั่วปิมมากเลยนะคะ อะไรเนี่ย มาโซนแนวรับนี้พอดีเลย สวยมาก พระเจ้าจอร์จ โอ้โห แท่งนี้สวยมากค่ะ ไม่อยากบรรยาย สวย สวยมาก แล้วมาเข้าที่ปลายแรงซื้อเข้าที่ปลายไส้นี้พอดีเลยนะคะ สถิติเดิมเขาทำได้ พิมพ์ถึงรอทุกครั้งที่เราจะเข้าออเดอร์ ให้เราเข้าในจุดที่เขาเคยมีแรงซื้อเข้าค่ะ นะ พยายามเข้าในจุดที่มีแรงซื้อเข้า ชอบซื้อขึ้นไงคะ ไม่ชอบซื้อลง ไม่เชื่อใจในแรงขายเท่าไหร่ ชอบซื้อขึ้นอย่างเดียว ชอบแบบเขียวๆอะไรเงี้ย ปลายไส้นี้นะคะ น้ำเงินนะ แต่เขียวก่อนหน้าแข็งแรงนะคะ ขอบอก โอ้โห ดีดลงมา ดีดลงมาแล้ว อันนี้ไม่ทะลุสักทีนะคะ พยายามขึ้นตลอด แต่ก็โดนดีด อ่า ส่งขึ้นแล้วค่ะ เจอแนวนี้อยู่ค่ะตอนนี้ น่า เรียบร้อย นี่คือความสามารถของแนวต้านนะ ดีดมารอบแรกนะ แต่แรงซื้อเยอะก็ขึ้นได้นะคะ แนวซ้อนเยอะนะด้านบน โอเคนะคะ วันนี้จบงานเพียงเท่านี้นะ สามไม้ติดหยุดนะคะ สามไม้ติดหยุดนะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พรุ่งนี้อยู่เวรนะคะ อยู่เวรถึงหกทุ่มเลย อาจจะไม่ได้ลงคลิปอะไรให้เพื่อนๆ นั่นเห็นไหมคะ โดนดีดแล้วค่ะ โดนดีด แท่งนี้โดนดีดค่ะ ดีดจากแนวซ้อนด้านบนค่ะ นี่คือความสามารถของแนวซ้อนนะคะ ราคาเขาอะนะคะ ราคาซื้อขาย ราคาที่มีแรงขายเข้าเนี่ย อาจจะไม่ใช่แนวเดิม แต่อาจจะบวกลบโซนนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเขาขึ้นไปไม่ถึงนะคะ ขึ้นไปไม่ถึง เรากดขึ้นไปไม่ถึงจุดที่แรงซื้อแรงขายเข้าอะ แล้วเรา แล้วเราคิดว่ามันจะเข้า แรงมันจะเข้าอะ เราอาจแพ้ได้นะคะ ดังนั้นต้องบวกลบดีๆนะคะ บวกลบดีๆ โอเคนะคะ ยี่สิบแปด นาที พอหอมปากหอมคอนะคะ สามไม้ติดหยุดค่ะวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ